สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
คุณชายพุทธิพัฒน์นะฮะคุณชายธราธรและคุณชายรัชชานนท์
ครับ ครับ
ค่ะ
ถามก่อนอีกสองคนชายไปไหน
เราล็อกกวางไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ติดภารกิจครับ
ใช่ ติดภารกิจครับพี่
ใช่ครับ
คุณชายปวนุชติดไปเป็นสามีกรีตาอยู่
ใช่ติดถ่ายละครครับ
ธนาคารครับ
ส่วนคุณชาย
จำ รณพีครับ
รณพี
รณพี
พี่
ติดอยู่ฮ่องกง
ไปฮ่องกง
ครับผม
วันเกิดใช่ไหม
ครับใช่ครับ
วันเกิดครับ
โอ้เผื่อเขาดูผ่านออนไลน์อยู่จะอวยพรวันเกิดเขาไหม
อวยพรนะอวยพร
Happy birthday
เด
Birthday to you
ให้อวยพรวันเกิด
อ๋อ
อวยพรน้อง
ก็เป็นเพื่อนผมมันจิเท่ากันก็รักมากครับรักมากก็
เหรอ เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
19ไง
อย่าพูดตัวเลข
อืมอื
ก็ 20
ครับ
ม
แล้ว 20 20แล้วครับก็
ครับ ฮะ
ขอให้มีความสุขมากๆครับเดี๋ยวเจอกันกลับมาในกอดทีนึง
อ่า
อืมครับ
คือผมก็เสียใจอยู่ข้อหนึ่งตอนคุณชายธราธร on air คิวไม่ลงตัวกับรายการเราเลยไม่ได้มาวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วม
ค่ะ
ครับยินดีมากครับผมตื่นเต้นมากครับ
รายการ และถือเป็นพี่ชายใหญ่เลย นะฮะคนอื่นเขาจะแต่งงานแต่งงานแต่งงานแต่งการกันหมด
ครับ
ถูกไหมฮะกำลังจะจบวันอาทิตย์นี้
ใช่ครับ
ซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ใช่ครับ
ตกลงมะปรางกับเราที่แต่งกันไหม
คิดว่าแต่งครับ
เอ้า
<laughs> คือครับพี่สรยุทธครับน้องปางเขาบินไปเรียนต่างประเทศไงฮะเรา
นั่นไงเขาบินไปต่างประเทศอ่ะ
เนี่ยครับเรื่องที่5เนี่ยครับอาจจะมีฉากหวานๆให้ดูตอนจบเรื่องอะไรเงี้ยครับ
มีใช่ไหม
มีครับมีครับ
อย่างธราธรเป็นยังไงล่ะฉากหวานๆเออ
ในธราธรเหรอครับถ้าไปหวานกันในป่า
เหรอ
ครับ
แล้วยังไงล่ะ
ก็อยากจะให้ดูกันนะครับก็นี่ครับหวานในป่าเหมือนของน้องเขา
เหรอฮะ เหรอหวานในป่า
ผมไม่เห็นจะหวานเลยบ้า
นี่เราก็เข้าป่าเหมือนกันฮะ
อ๋อ
หวานแบบต่อยหน้าต่อยตา
แล้ว รัช ชานนท์
ครับ
ยังจะมีอยู่วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นี้มีถูกไหมฮะ
มีแน่นอนครับ
หวานยังไงของเรากับอะไรเนี่ยสร้อยอ่ะ
ก็หวานตาเขียวอะไรพวกนี้
รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
รุนแรงครับ
หวานตบตีกันเหรอ
เป็นสไตล์ครับ
โหดมาก โหดสุดๆเลย
โหดสุดๆเลยใช่ไหมฮะ
ได้
ใช่
แล้วของพุทธิพัฒน์ล่ะชายหมอหวานยังไง
หวานสุดๆครับของผม
ยังไงคะ
หวานสุดใน 5คู่อะครับ
อืม
โอ้โห
อื
ก็ต้องดูกันแต่ว่ารับรองว่าคุณชายรณพีเนี่ยเป็นแบบบทสรุปเนาะ
ม
ใช่ใช่
เท่าที่ผมรู้เนี่ย
ใช่
เป็นบทสรุป
คือขนาดตอนที่เราเล่นก็ยังแบบรู้สึกว่าอยากดูฉากนี้เลย
ใช่
ในรณพีเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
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 ตอนจบเนี่ยนะฮะ
ใช่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
น่าดูมากก็จูบจริงไหมเหรอเคยดู
มาก ยิ่งใหญ่มากครับ
นี่ไง
ไม่ต้องเขินหรอก
เออ
จะอาย
แหม
เขินทำไมอ่ะ
อะไร
เขินทำไม
ถึงวันนี้แล้วจะอายอะไร
ไม่ต้องอายแล้ว
นั่นดิ
ดูสิเนี่ย ไหนเอากล้องจับโค้ดใกล้ๆโค้ดใกล้ๆ
นี่ไง
ใช่หมอใช่หมอ
เออเออ
หมอเถื่อนหมอเถื่อน
อ่ะขอแอคนี้หมวยมา นับ1 2 3ถ้าไม่มาจบ
ด็อกเตอร์เต็มที่
ให้อาจารย์เขาสักเล็กน้อย
มาฝากไมค์น้องไบรท์ไว้ก่อน
แสดงให้เห็นว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
นับ1 2 3ถ้าไม่มาตัดทิ้งเลยวิ่งมาเลย อ้าวกล้องจับเพลงมา อ้าวเริ่มเลยฮะแสดงบทรักเลย
ทำยังไงอะ
อุ้ยดูสิฮะ
มองตาไว้อย่างเดียวพอครับ
โอ้ยโอ้ย
อืม โอ้โห
เขินแทน
อ้าว
อ่า
นี่แหละฮะนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ดร.ชลารักผมมาก
ในเช้าวันนี้
เพราะรู้ใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นยังไงบ้างวันอาทิตย์ที่จบเหลืออีก3 วัน
ใช่ครับ
วันหนึ่งก็2 ชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ
นี่ความจริงเหมือนแป๊บเดียวเองนะ
พวก
ชายใหญ่
เราถ่ายทำกันทั้งหมดก็5เรื่องนี้ก็เปิดกล้องไล่เรียงกันไปก็ใช้เวลา10
ครับ
เดือนเกือบ
ใช่
เกือบปี
ปีหนึ่ง
เดือน
นึงครับ
อืม
นานมากครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงหลังๆนี่ก็จะยิ่งนานเข้าไปใหญ่เพราะว่าตอนแรกที่พวกเราถ่ายสมมติถ่ายธราธรเรื่องแรกฮะแล้วก็จะต้องทุกเรื่องก็เริ่มเปิดแล้วครับแต่คราวนี้พอธราธรใกล้
อืม อืม
on air ทุกอย่างมันก็เลยบีบบีบบีบทำให้คิวทุกคนต้อง
บีบ บีบทั้งหมด
เทมาให้ธราธรเพราะว่าทั้ง5คนต้องมาเข้าในตอนสุดท้ายของในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นจากนั้นเป็นต้นมาก็งานยุ่งตลอด
ก็งานยุ่งตลอดครับ
ตกลงถ่ายรวมทั้งหมด10 เดือน
ใช่ครับ
สำหรับ5คุณชายเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะแล้วพอถึงเวลาฉายจริงๆเหมือนแป๊บเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช
จริงครับ
่
ใจหายไหม ชายหมอ
ใช่หมอ
ใจหายครับใจหายเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ด้วยกันมานานนานมากนานนานเรียกว่านานมากครับแล้ว
นานมาก
อืม
ก็ได้มาดูกันแบบ
คือปกติละครถ่ายกันแบบว่าคิวหนึ่งอาจจะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
หนึ่งแล้ว
ครับ
แต่พวกเราเนี่ย10 เดือนตลอดระยะเวลา10 เดือนเนี่ยเราถ่ายทุกวันเลยครับ
เจ็ด
คือ
ใช่ครับ
7 วันได้เจอกันทุกคน
7 วันเลยครับ
เจอทุก
แน่นอน
ใช่
วัน
คือ5คนนี้เจอกัน7วันเลยครับ
เลยฮะแล้ว
ฮะใช่
ใช่ครับ
ใครสนที่สุดในกองถ่าย
นี่ไง
เนี่ยครับ
ไอ้มันต้องเป็นผมเนี่ย
เมื่อวานนี้ใครนะ น้องเนยอ่ะ
อ๋อน้องเนยโชติกา
เขาบอกเป็นลิงเลยนะเราอ่ะ
โอ้ย
โดยเฉพาะจับคู่กับบอมเขาเรียกว่าเจมส์บอม
เนี่ย เวลาคู่กันเนี่ย
ใช่เป็นลิง
ได้เหรอครับ
เขาฝากทำอะไรน้องไบร์ท
จำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อตีก้น
โอ้ย
พี่จะฝากน้องเองต่ออีกทีไม่ใช่เหรอ
ไม่แล้วอุตส่าห์เรียกแล้ว
ลื
เนยเขาฝากซนมากคู่นี้ใช่ไหม
ม
ต้องบอกได้เลยว่าพี่เกสสั่งสอนมาให้ทำแบบนี้ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังหัวหน้ากลุ่มลิง
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือเป็นหัวหน้าทั้งหมดครับ
หัวหน้าแก๊งเด็กครับพี่เกส
คือเวลารวมตัวกันอย่างเงี้ยครับก็จะแบบ เขาจะมีเรื่องแบบว่า อะไรของเขามาเล่าสนุกสนานอะไรเงี้ยทำให้เราที่แบบเคยผ่านเรื่องแบบนั้นมาบ้างแล้ว
อืม
ก็ได้รำลึกถึงความหลัง
ก็เห็น
ก็เลยสนุกกันไปครับ
ก็เห็นบรรยากาศกองเครียดๆก็เลยเหรอมารีแลกซ์บ้างบางที
ฮะ เนาะ กองสนุกแกก็สนุกนะ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือความผูกพันของผู้ชาย5 คน
ใช่ครับ
ต่างวัยไหมเรส ต่างเล็กน้อย
เล็กน้อยฮะ
สูงสุดหรือเปล่าคะสูงสุดหรือเปล่า
10 ปีครับพี่เกส
ถ้าจริง
มันจะต่างอะไรกันดูเกสดูหน้าพี่กับเจมดูมันต่างกันขนาดไหนถ้าไม่ต่าง
ผมต่างกับเจมส์แบบ 10 ปีครับ ไม่ต่างครับไม่
เยอะ
อืม
แล้วเกรซจะไปเหลืออะไร
ต่าง อันไหนกล้องไหน
นั่นไงฮะ
เอ้ย
ดูสิฮะเห็นไหมฮะ
ได้อยู่
น้องไบร์ทอยากจะมายืนตรงนี้ใช่ไหมพี่ลุง
ไม่น้องโอเค
พี่จะได้คุยให้ถนัดยืนตรงนี้ได้
น้องไว้ส่งมาให้พี่หมวยก่อนนะคะน้องไม่ค่อยถนัด
คือจริงๆแล้ว5คนนี้ครับพี่โป๊ปจะเป็นพี่ผมเล็กน้อย
อ่า
ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยโป๊ปจะเป็นพี่
ในทางปฏิบัติจริงแต่เขาหน้าเด็กกว่าผมไงฮะ ผมเลยต้องรับบทเป็นพี่ชายใหญ่ครับ
ไม่เนื่องจากคุณชัยธนาธรบุคลิกจะแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมจะดูแบบเป็นนักโบราณคดีไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็บุคลิกแบบหนึ่งคือในละครเนี่ยบุคลิกกับนอกกับเวลาไม่ได้ถ่ายนี่คนละเรื่อง
โอ้โหสุดๆครับ
พอใส่แว่นปุ๊บไปอีกคนหนึ่งเลย
ใช่ใส่แว่นเป็นหมอเลย
สวมบทคุณชายหมอเลยพอถอดแว่นปุ๊บลิงเลย
ใช่ เป็นลิงครับ
เถียงสิ
คือยอมรับไปเถอะก็น่ารักเลย
ครับโอเค โอเคใช่ใช่ถูก
เออ
ยกตัวอย่างให้ดูที่เล่นยังไงบ้างในกองถ่ายยกตัวอย่างให้ดู
ต้องครับถูกต้อง
เล่นยังไงบ้างครับ
มีเล่นตีมือเล่นตีมือเล่นตีมือ
เนี่ยเนี่ย
เล่นตีมือเล่นตีมือ
อ๋อ เดี๋ยวครับอันนี้เป็นเวลาที่
ท่านผู้ชมฮะขอย้ำว่าพวกนี้มีอายุพอสมควรแล้วนะฮะ
อันนี้28
คืออย่างนี้ครับพี่สอยครับคือว่าพวกเราเนี่ยอะไรนะ คือเวลาพวกเราเหนื่อยๆกันเงี้ยแล้วเราจะถ่ายละครแล้วมันต้องมีอะไรที่ทำให้เราตื่น
ต้องตื่น
แล้วก็จะโดนด่าประจำว่ามาเข้าฉากได้แล้วเรื่องอะไรกันตอนแรกผมก็เล่นกันสองคนก่อน
ดูสิฮะดูท่านผู้ชมฮะ
วิธีการเล่นนะครับเอา
อุ่นลองหัว
นั่นไงฮะ
แหวนหลบไป
โอเคไม่อันนี้คือวิธีการที่ทำให้เราตื่น
ทำให้เราตื่น
active ตัวเองขึ้น
อ๋อ
เราไม่ได้เล่น
มาตอนที่แบบง่วงๆครับ
อย่างไร้สาระครับ คนที่หงายมือจะได้ตีก่อนอย่างนี้ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
อย่างนี้
โดนตลอด
พอแล้วเจ็บ
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเล่นกันสองคนไม่สนุกก็เลยมาเล่นกันสามคน
เอาเล่นสามคนบอม
ก็เล่นห้าคน
ต้องมี
อ้าวดูบอมด้วยนะฮะใครมือไวกว่ากันเนี่ย
อันนี้ข้างตีข้างไหน
อ่ะ
ตีข้างไหน ข้างไหนดิข้างไหน
ตีขวา
ปากพอแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
น้องไม้อยากเล่นด้วยใช่ไหม
ถึงรายกัน
พี่หมวยเล่นกัน
ห้าคนเลยฮะเป็นครั้งแรกนะฮะ
อุ้ย
อ่ะ
พี่หนุ่ยเล่นด้วยหรือเปล่า
เขินจังเลย
ไม่ต้องเขินนะสองคน
อ้าว
อ่ะ
นี้เขาพร้อมจะไม่เขินแล้ว เรานักแสดงไม่ต้องหวั่นไหวฮะ
คนอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ต้องหลบครับ
ตีขวา
น้องยัง
เหรอ
นะครับซ้ายหลบตีขวาซ้ายหลบ
บอกให้ตีนะไม่ใช่จับหมวย
ตีขวา
เออ
บอกว่า
อ๋อตีขวา
เออบอม
ตี
ซ้ายหลบ
ใช่ครับ
ตีขวาซ้ายหลบครับ
ตีขวาคือ
โอเค
ก็คือตีอย่างนี้
ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้
ตีอย่างนี้ครับคือต้องหลบข้าง
ตีอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
นู้นให้ได้
โอเค
อ๋อโอเค
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
ยัง
อย่างเงี้ยครับ
อันนึง
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว
เจ็บพอ
เนี่ย
โอเค
เจ็บ
แนะนำว่าเราจัดกิจกรรมกับแฟนคลับ
หอมปากหอมคอ
ครับ
ค่ะ
แล้วหาผู้โชคดีมาเล่นอย่างนี้กัน
เล่นตีมือ
ผมว่าเขา
เขา
ผมว่าเขา
คงเกลียดเรา
หนีกลับเลยครับ
ไม่เล่นครับ
เพราะเราตีแรง
ใช่พวกเราตีแรงครับเรา
มีแรงเลย
ตีแรง
อ้าว
ตีกันไม่ยั้งเลยครับจริงๆ
บอมเป็นไงบ้างตัวเล็กลงไหม มาจากเทียบกับครั้งก่อนตัวเล็กลงนะเนี่ย
เล็กลงครับ
ครับ
หล่อขึ้นหล่อขึ้น
ทำไมอ่ะรอขึ้น
มีเสียงตัวเล็กด้วยเหรอ
ก็ช่วงนี้งานค่อนข้างจะเยอะฮะ
ตัวเบลอ
ไม่ค่อยได้พักผ่อนครับ
เจมส์ดูสินี่
ใสอยู่
ออกงานจนตาโหลเลยนั่น
เองนะ
งานเยอะมาก ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งคุณชายรัชชานนท์ก็เป็นตอนที่คนชื่นชอบมากด้วยทั้งเรื่องเลย
ครับ
ด้วยทั้งเรื่องที่สนุกสนานเลย
เราเข้ากันเยอะมากนะรสชาติ
ครับ
ใช่ครับ
เยอะ
เจอยัง
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทุกใครไปไหนมาไหนใครเรียกว่ายังไงบอม
เรื่องน่าตื่นเต้น
เจอยัง
ก็จะเรียกชายเล็ก
กระต่ายบอมไง
บันนี่
บัน
อ๋อก็กระต่ายตัวนั้นไง
คุณชายบันนี่
อ๋อเขาเรียกบันนี่บันนี่ไอเราก็นึกว่ามาจากอะไร มาจากละครตอนกระต่ายนั้นที่ว่าใช่ไหม
ใช่ซีนที่เคยพูดไปในรายการนี้ซีนกระต่าย
เฮ้ยฉากนั้นที่ดี
อ๋อนั่นไง
ครับ
นึกว่าเขาเรียกว่ายักษ์
เออเฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
ยักษ์กับพวกเราเรียกกัน
อ๋อใช่ครับ
เออ
แล้วนี่คนไปไหนมาไหนเรียกอะไร
ใช่หมอวะ
ครับก็มีครับก็มีลิงบ้างอะไรบ้างครับ
หมาใช่หมา
ส่วนใหญ่จะเป็นลิงไง
เดี๋ยวนี้แฟนคลับเขาจะซื้อตุ๊กตาเป็นลิงมาให้แถมสีชมพูด้วย
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นก็แล้วนี่ล่ะ
ก็เรียกพี่ชายใหญ่นะครับ
พี่ชายใหญ่นะฮะ
ครับ
คุณเอกราชคุณยังไม่กล้าเข้ามาอยู่ตรงนี้เหรอฮะ
เรียกลุงได้
นี่ชายใหญ่ใช่ไหม
นะครับ
นี่ชายใหญ่กว่า
โอ้
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะนึกภาพ นี่เป็นความภาคภูมิใจของไทยทีวีสีช่อง 3นะเรามีซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพฉลอง 43 ปีแล้วก็จริงๆเกรซเนี่ยมาประคับประคองน้องๆอาจจะเข้าวงการมาก่อนนะ
โอ้ยครับ ไม่นานไม่นานนะ
ไม่นานนัก
อืมอืม
แล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาลองย้อนกลับไปดูภาพนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเจมส์เขาเป็นยังไงบอมเป็นยังไงท่านผู้ชมจะไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวดูภาพอ้าวขึ้นมาสิ ดูมาเลยขึ้นมาดูนี่ฮะ
นี่
นี่ฮะ
อะไรนะ
นี่โป๊ปนะฮะ อันนี้เจมมา
อู้จะเจ็บจัง
โอ้โหถอดเสื้อด้วยนั่นไง
มีอะไรให้ดูนะ
นี่คือที่มาที่ไป
นั่น
โอ้โห
นั่นไงฮะ
อันนี้คือแรกๆเลยที่เราได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
ใช่
เข้าร่วมกันใช่ครับ
ถ่ายรายการด้วยกัน
ตอนที่เริ่มต้นเลย
วันเกินปีหนึ่งแล้ว
วันแรก
เริ่มต้นเลย
เกินปีหนึ่งแล้วครับอันนี้
วันแรกด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ครับ
วันแรกที่ผมเจอ
ใช่ครับ
ที่เจอกัน
หน้าผมเจอเจมส์เจอบอมผมยังจำสถานการณ์ตอนเจอกันได้ทุกอย่างครับ
ใช่ ผมเจอบนรถผมจำได้
จริงเหรอ
แต่ออกอากาศไม่ได้แค่นั้นเอง
เป็นยังไง เกสไปทำอะไรกัน
ครับ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่ เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรครับ นี่แหละเราไปเจอบนรถ
นี่แหละสีนี้แหละ
จำได้ว่ารถใครมีแอร์บ้างไม่มีแอร์
รถผมแอร์เย็นสุดเดี๋ยวคอยดูนะ
พวกที่เปิดประทุนก็เท่แต่ว่าไม่มีแอร์เพราะว่าอากาศร้อนมาก
เดี๋ยวเราให้เราฟังอีกไม่ได้
นี่ฮะ
อือหือ
แรกเลยครับแรกเลย
โอ้โห ดู ก็เท่ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
โอ้
เขินจังเลย
นี่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห นี่เป็นคนเดียวที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ
ทั้งหมดฮะ
ดูฮะแต่ละคน
นี่ เงยหน้าขึ้นมาด้วย
เป็นยังไงบ้าง
รับแสงรับแสงครับ
ร้อนไหมคะวันนั้น
ร้อนมากครับ
ร้อนมาก
สุดๆครับ
เหงื่อแตกพลักครับ
นี่ฮะ
ขึ้นไปข้างบนครับ
นี่ลงมาจากฮอด้วย
ตอนที่ถ่ายทำตอนที่
ใช่พอ
อันนี้คือวันแรกนะ
ทำตามขั้นตอนกระบวนการเนี่ย
บนหอวันแรก
เกรซคิดว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ไหม
ถ้าสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายเยอะเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนแรกๆที่เรามารวมตัวกันเนี้ยเราก็คือด้วยเวลาที่เราต้องแสดงเวลาทำงานกับใครมันต้อง เหมือนซื้อใจกันนะครับแล้วผมต้องมาเล่นเป็นพี่ของน้องๆอีก3คนแล้วก็มีพี่โป๊อีกคนหนึ่งเขาก็เล่นเป็นน้องได้สมบูรณ์แบบมากก็พอทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้มันมีเคมีบางอย่างที่เขาเป็นน้องเราจริงๆด้วยทั้งนอกจอ แล้วก็พอในจอปุ๊บเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเนี่ยครับมันก็เลยทำให้เชื่อได้ง่ายขึ้นที่
อืม
คือเชื่อเลยตอนนี้เหมือนรู้สึกเป็นน้องจริงๆยกเว้นโป๊ปคนเดียว
จะเข้าฉากด้วยกันใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ยังไงก็เป็นพี่
พี่ก็เป็นพี่ผม
นะฮะเพราะฉะนั้นรู้สึกเป็นน้องจริงเป็นยังไงฮะก่อนที่จะ
เป็นน้องครับ
on air เราคาดว่าถึงขนาดนี้ไหมบอม โดยเฉพาะบอมเนี่ยกดดันมากอันนี้เราย้อนกลับไปได้เลย
ครับ ครับได้
หลังจากตอนชายหมอ ใครจะไปคาดคิดว่ารัชชานนท์เป็นยังไงกดดันไหมถามอีกที
ต้องบอกกันเลยว่าทุกครั้งทุกวันที่บอมไปถ่ายคือสิ่งที่บอมทำเสมอ ก็คือทำทุกวันทุกซีนทุกวินาทีให้ดีที่สุดครับ
โอ้โห
ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่บอมแบบว่าไม่สามารถคาดคำนวณไว้ก่อนได้ก็คือเรตติ้งจะออกมาเป็นยังไงครับแต่
ขาด
อืม
ก็ภาวนาสวดมนต์ไหว้พระขอพรให้ ตัวละครทุกตัวที่เล่นด้วยกันเข้าไปอยู่ในใจทุกคนครับ
นี่
สาธุ
สาธุ โอ้โหนี่
ขนลุกเลย
พูดประโยคขนาดนี้เนี่ยคมกริบเลย
ค่ะ
แล้วกดดันคนสุดท้ายที่จะต้องพูด นะฮะกดดันใคร
น้องเจมส์
เป็นยังไงก่อนที่จะ on air คาดการณ์แล้วจะคาดว่าจะถึงขนาดนี้ไหมเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ เกี่ยวกับ คือเราก็เพิ่งมาใหม่ครับแล้ว
แคมยุ้ยอ่ะ
คือเราผมก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับการเล่นละครแล้วก็ คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดคือผมไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงให้ใครในกองถ่ายหรือว่าไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้พี่ๆน้องๆทุกคนครับก็อยากทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุด
ครับ
และผลประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
ครับ
เรื่องต่อไปของเกรซ
ตอนนี้ผมกำลังถ่ายทำเรื่องสามีครับกับ The Sixth Sense ภาค 2ครับสามีเฉยๆนะฮะไม่ตีความ
เรื่องสามี
สามีครับ
เล่นกับใครฮะ
เล่นกับน้องพรีมเหมือนเดิมครับน้องพรีม้ที่เล่น
โอ น้องพรีมที่เป็น
ใช่
เป็นคู่ของเรามะปรางเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่น้องมะปรางครับ
ก็เรื่องสามีกับซิก เซน
The Sixth Sense ภาค 2ครับ
บอม
ของบอมนี้ปลายเดือนนี้จะเปิดกล้องเรื่องคิวบิกครับ
คิวบิกเล่นกับใครครับ
เล่นกับน้องมิ้นท์ชลิดาครับ
มาแวะเวียนเจอกันตลอดเลย
นี่ไงแวะเวียนแวะเวียนแวะเวียนเจอกัน
คือเราไป ห่างกันไปไหนไม่ได้
ห่างกันไม่ได้แวะเวียน
ขอคิว7 วันเลยนะ รีบถ่ายให้จบจะได้รีบ on air
อ๋อครับ
นะฮะเช่นเดียวกันเราล่ะ
ก็ตอนนี้มีรักสุดฤทธิ์ครับ
รักสุดฤทธิ์คู่กับใครครับ
คู่กับพี่พันธ์วรการครับ
โอ้โหเป็นไงพันตัวเล็กนะ
ใช่ครับตัวเล็กมากตัวเล็กมากก็
น่ารักไหม
น่ารักครับก็ยังคงโดนแกล้งเหมือนเดิมว่าตัวเล็ก
ใครแกล้งใคร
ผมครับ
หืม
โดนเขาแกล้งเหรอ
ใช่โดนเขาแกล้งก็ได้
อ๋อเหรอโอเคโอเค
โอ้โห
รักสุดฤทธิ์ที่เป็นบุคลิกยังไง
เป็นแบดบอยครับ
อ่า
เรียกว่า
โอ้
ง่ายเลย
จับเลยจาก
โหเล่นง่ายเลย
ตรงนะตรงเลยดิ
ตายแล้ว
ตรงเอาเล่นกันอย่างนี้ เป็นแบดบอย
ไม่จริงคือไม่จริงครับไม่จริงเลย
ไม่จริง มันเป็นยังไงในละคร
ก็เป็นเด็กที่เหมือนกับเป็นเด็กที่มีปัญหากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดแบบเวลาเดิน
เป็นแบดบอยเป็นโวยวายแฮ่ฮ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไหนลองสมมติสิ
สมมุตินะ
อยากดูลุกแบบนั้นน้องไบร์ทดู
นี่เหรอ
มา
เป็นนางเอก
โอเค
ลองเป็นแบดบอยให้พี่ดูหน่อยแล้ว
บอกบทพี่ด้วยนะจ๊ะ
ผมชอบพี่ไบร์ทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วพี่บอก
อ๋อ
ตะโกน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 
อ๋อเป็นแนวแนว
ใช่ครับ
อ๋อแนวแนวแนว
อ๋อเป็นแนวแนวหน่อยนะฮะเอ๊ะ
โวยวายโวยวาย
ลืมมีแขกเซอร์ไพรส์นี่ เอามาเร็วลืม มาตั้งแต่6 โมงเช้า
สวัสดีค่ะ
พี่โก้สวัสดี
คือตอนนี้หญิงเหี่ยวหมดแล้วค่ะ บอกได้เลยว่า ลวนมากๆเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาแต่งตัวตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ
มาก่อนคุณชายอีก
มาแบบ แบบว่าแต่งหน้าทำผมตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
เอาคุณชายปลอบใจหน่อย
นี่จะออกรายการแล้วเพิ่งให้หญิงเข้าอ่ะ
จะร้องไห้จริงนะเนี่ย
จริงเนี่ย
นี่ตกลงเป็นมะปรางหรือเป็นใครนางสาวศรีสยามหรือจะเป็น
เป็นคู่แข่งใครนะ
อันนี้เป็นคู่แข่งนางสาวศรีสยามค่ะ
นี่คือนางสาว
นางสาวอะไรคะ
อะไรคะ
นางสาวศรีสมาน เลยเมืองทองธานีไปก่อนถึงบางพูน
ลงได้เลยค่ะ
ลงได้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าอยากรถติดก็มาทางดอนเมืองได้
โทษนะฮะผมพูดภาษาละครหน่อยนะฮะ นางนี่เนี่ยติดคุณชายมาก ไปถ่ายงานที่ไหนยังไงมีเวลาปุ๊บเปิดเว็บดูย้อนหลังใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้เห็นว่าเล่นอะไรตีมือกัน
ฮะ
อยากเล่นกับคุณชายบ้าง ขออนุญาตแฟนคลับนิดนึงนะคะ อยากเล่นกับคุณชาย
อ้าว คุณชายไหนล่ะ
เดี๋ยวเป็นกรรมการให้
คุณชายหมอ
ตีมันอย่างนี้ครับ ใช่
คุณชายหมอตี หญิงก่อนดีกว่าค่ะ เบาไปค่ะ มันถ้าอย่างนั้นหญิงก่อน หญิงก่อน หญิงก่อน กินอะไรกินอะไร ตีได้ หญิงฟินมากตีหญิงอีกสิคะ ตีหญิงอีก หญิงฟินจริง
ลุมตีไหมครับอย่างเงี้ย
เกส พี่นะ ไม่รักพี่แล้วเหรอ
อ้าวเขาอาจจะเป็นอันนี้เขาติดจริง
ครับ
ใช่ครับ
ๆติดอย่างบ้าคลั่งเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ว่าตอนนี้เข้ามาผมนั่งอยู่แล้วเขาเปิดคุณชายเดินเข้ามาอยู่เลยครับ
แล้วคือเขามาขอผมไว้เรื่องหนึ่งว่าพี่ยุทธปกติเรื่องเล่าเช้านี้เวลามาเนี่ยจะต้องแสดงละคร
ค่ะ
ขอเขาเล่นตอนหนึ่ง เสียใจด้วยโกคือหนึ่งเวลาหมด สองก็คือหมวยเล่นไปแล้วเมื่อสักครู่
ก็จริงๆอยาก
น้ำตาจะไหลพี่โก้น้ำตาจะไหล
ดราม่าละดราม่าละ
คือมันนอนไม่หลับเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้นจะเจอได้คือคุณชาย
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่คุณชายแบบว่าเต้นรำอ่ะเต้นรำกับนางสาวศรีสมานอ่ะยังดูอยู่เลยอ่ะแล้วแบบว่ามีมาอย่างนี้ด้วยอ่ะ อยากได้ฉากนั้นอ่ะ
ไม่มันก็ขึ้นอยู่ว่ายอมหรือเปล่าอ่ะ
จัดหน่อยจัดหน่อย มีเพลงมาแล้ว เอ็นเยอะๆเอ็นเยอะๆพี่โก้
อีก
เอ็นเยอะๆเอ็นเยอะๆเยอะกว่านั้นพี่โก้เยอะกว่านั้น
อีกลงอีกลงอีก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 
เอ็นอ่ะ
ท่านผู้ชมฮะ นี่คือความสำเร็จต้องขอบคุณทุกท่านที่ทุ่มเท
ครับ
นะอันนี้ขอบคุณแทนแฟน
จริงๆต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยว่าเดี๋ยวว่าขอบคุณนักแสดงทุกคนที่ผลิตผลงานดีๆมาให้เราได้ดูกันเดี๋ยวว่าแต่แฟนๆประชาชนคนทั่วไปนักแสดงด้วยกันเองยังติด บอกได้เลยว่าคุณตั๊กบริบูรณ์เคยดูละครไทยที่ไหน
ไม่เคย
โอ้โหวันๆเปิดแต่คุณชาย
ดาราศิลปินติดคุณชายกันหมด
ทั้งหมด
เอากีตาร์มาด้วยนี่ นางสาวศรีสมานออกมา
หยิบมาให้ค่ะ ประธานโทษใครขโมยสายกีตาร์ไปไหนคะ
ผิดด้านครับผิดด้านผิดด้าน
ไม่ได้ยุ่งเลย
เอาละ คือถ้าไม่ให้มีอย่างนี้ก็จะผิดหวังกันนะ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ชายใหญ่อยู่
ครับ
ชายหมออยู่
ครับ
ชายเล็กอยู่
ครับ
นะฮะถือ iPad ไว้ดู
ไว้ดูคอร์ด
อันนี้เราไม่มีอะไรปิดบังกัน
ครับ
ใช่
แต่ฟังกันสดๆ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่โก้
เริ่มเลย
มองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหมโปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
และพบกับทั้ง5คุณชายศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
ในคุณชายรณพี
ครับ
นะคุณเกรซเป็นตัวแทนฝากกับท่านผู้ชม
ครับก็ขอฝากนะครับก็ซีรีส์ของเราสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็เป็นบทสรุปโดยรวมของทั้ง 5 เรื่องนะครับ แล้วก็ ที่จะลืมไม่ได้เลยคือขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง 3 แล้วก็ production ทั้ง 5 production เลยที่สร้างสุภาพบุรุษจุฑาเทพขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของทุกๆ คนด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ